สวัสดีเพื่อนๆ มาที่โมโตเน็ตนะคะ ตอนนี้ ลูกสาวอยากได้ที่เล่นน้ำอีกอันหนึ่งสเก็ตบอร์ด พาลูกสาวมาดูสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด ลูกสาวเดินไปตรงไหน มิสออน ไป ทุกคนเอารถลากไป แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ขาใหญ่มา ว้าวยกแล้วหนึ่งอัน ลูกยกแล้วหนึ่งอัน
ไหนถืออะไรได้สีฟ้า
นี่หันนะเฮียเนาะเฮียเนาะ เท่าไหร่ที่นี่เท่าไหร่
ได้อันที่สอง
ได้ลดราคาใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันพนักงานอยู่
อืมเฮ้ย เฮ้ย ราคาถูกกว่า
ไม่ใช่นี่ร้อยพอเข้ากัน
อ๋อ นั่นอุ้ยมาอันหลัดนี่ ร้อยเก้าเก้าเท่ากันกับพิสมาเมื่อกี้เนาะ
ไป
แต่ลูกจะได้ลดราคาอีก
ไหนอะดูสิ
กำลังเป็นเทศกาลเนาะช่วงนี้มัน summer
ไปดูแกะมา
ช่วงนี้มัน summer ต้องพากันมาหาของไปเล่นน้ำ
อันนี้ของพี่กวาง
อืม เนี่ยวันนี้
แล้วเดี๋ยวก็ต้องซื้อให้พ่อมึงอีกอันนี่หว่า
เอาหยิบไปเลยได้ไหมเออ
ไม่เอา
รอเขามาคิดเองเหอะ
ไม่หรอกมันน้ำหนักมันไม่พอไอ้เกี้ยวของพ่อมึงมันสามร้อยกิโลนะ
ให้เขาคิดเอง ให้เขาคิดเอง ให้เขาคิดเอง
คนนี้แฟนหนูไม่เอาหรอก
เนี่ยแหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมอะไร ร้านขายอะไรทั้งหลาย เยอะแยะเลยนี่อะไรเนี่ยกิ๊ก
ที่คาดผมไง
โอ้ยกิ๊กฟุตบอล
เออที่คาดหัวไง
อ๋อเหรอ สักอันได้ไหม โอ้ยยายแมวนึกกิเลสอีกละยายแมวเป็นเป็นเลือดสูงอ่ะกิ๊ก ยายแมวกิ๊กเป็นเลือดเลือดอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรฮะโอ้โห นี่ เชียร์ฟินแลนด์อย่างเดียวเลยนะคะยายแมวเชียร์ฟินแลนด์ ยายแมวเชียร์ฟินแลนด์อย่างเดียวเลย อ่า เชียร์ฟินแลนด์ค่ะยายแมวเชียร์ฟินแลนด์ ชอบเนาะยายแมวเชียร์ฟินแลนด์ค่ะ บ๊ายบายนะคะ คลิปสั้นๆพามาเที่ยวโมโตเน็ตวันนี้ อืม หมวกกันน็อกสวยมาก ไม่ไหว กีวากีวา กีวากีวา โมโตเน็ตนะคะ อืมพี่ฮานนะ ไม่น่า ไม่น่าสนอมไม่น่าเชียร์ฟินแลนด์ฮันเฮติเฮ้เฮ้ พี่ฮานนะไม่อะ พากันมาที่โมโตเน็ต ครับ ซื้อ สองแม่ลูกไปจ่ายตังค์กันแล้ว ของเยอะแยะไปไปไป บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่ เนี่ยค่ะ อ่างซาวน่าก็มี อ่างซาวน่าหกร้อยกว่า อ่างอะไรนะ จากุซซี่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ